ถ้ารู้ว่ามันเร็วเกินไปสำหรับเรา เราให้เราตอบได้ไม่ได้เราไม่ได้เรียกก่อน ทั้งสองต่างก็ชอบพอซึ่งกันและกัน ไม่หรอกไม่มีแน่นอนไม่เคยผ่านมา
ตกลงไหมคะ
เมื่อนางมัทนาตกลงใจ
คะ
พี่ มันน่าเป็นใครคะ ก่อนจะมี นี่นางมัทนานางเคยพระมเหสีไพ่คน และนี่ นางทันทีนางเป็นพระมเหสีเอกของข้า ระวังขนตาจะหลุด ไม่เป็นไรหรอกนะนางคงเตือนข้าที่ข้าไม่ได้กลับมา นี่ก็เขา นี่ก็ดึกมากแล้ว เราก็ไปเข้าห้องนอนดีกว่า มาเลยคือเข้าห้องนอน
นะครับ นะครับจะอยู่ไหนนะครับ
มาแล้วสิคะไม่ทราบมีเรื่องอันใดที่ได้เรียกผมฉันมาดิ
เราจะฟังเจ้าวันนี้ไม่ฟังเจ้าพรุ่งนี้พูดอะไรก็ได้
ที่วันนี้นะคะที่ว่าเราจะวันนี้ด้วยนะคะไม่ว่าเราจะพูดเลยนะ
ใครแปลได้ครับ แปลได้ครับแปลได้ครับ แปลได้ครับ แปลแปลว่ามันไม่รู้เรื่อง
อะไรอ่ะ
นะครับแกรู้ใช่ไหมว่าเซ็กซี่อ่ะเพราะผู้หญิงที่ไหนด้วยก็ไม่รู้ว่าสวยก็สวยสวยทุกเราไม่ได้
ทราบแล้วไหมคะ ว่าไม่ใช่ของฉันดำเนินการที่แรงต่อไปนะคะ
ฉันจะถามยังไงนะคอม
ขอโทษนะคะแต่ผมคิดว่าแค่หาทางปลดสาวชาวบ้านนั่นกลับมาก็พอแล้วไม่ใช่ไหมคะ
ไม่อาจคิดไม่ออกเนี่ย ดีมากเลย โอ้โหนี่
ไม่มีเสียงอ่ะ มันใช่เป็นแผนการที่เลวร้ายมาสมกับคุณเหสีเอกผู้จัดการของผมฉันมากเลยนะคะ แล้วผมเองจะได้ดำเนินการ
รีบไปนะคอมรีบไปเลย
นะคะ
เสียงใคร เสียงใคร เจ้าใช่ไหม หรือเป็นเจ้า
แต่สิ่งแรกของคุณ
ฉันจำนะ เจ้าใช่หรือไม่
ตัวอะไรนะ
ยังสวยนะสิ
แน่จริงแล้วเสือใจ
ฉันถูกแล้วใช่ไหมเนี่ย
อย่าลืมเล่นนะ
มันเป็นเสียงฉันลมชัด
ท่านเชนเสนบอกว่าอยากให้หนูไปเก็บดอกกุหลาบให้ท่านหน่อยจ้า เมื่อกี้หนูเดินผ่านห้องบรรทมของท่านเห็นท่านยังหลับอยู่เลยนะจ๊ะยาย อ๋อท่านตื่นจากบรรทมแล้วล่ะจ้ะอ๋อแล้วตอนเข้าไปในป่านะนะพาทหารมาทุกคนก็ดีเพราะว่าในป่าน่ะอันตราย แต่มันยังไม่ข้ามเลยนะยายโอ้ยเดี๋ยวก็ข้ามแล้วดูดิ ก็ได้จ้ะ เราไปกันเถอะสุธา
หลังจากที่นางมัทนารับคำสั่งจาก หลังจากที่นางเก็บดอกไม้ตามคำสั่งในแผนการอันชั่วร้ายของนางจำปีสุดสวยจนเสร็จ ก็ได้กลับมาที่วังทันที
เปล่าเราไม่เรียกเจ้าเราเรียกมัทนา โอ้ คนเรา ได้ใหม่ก็ลืมเก่านะ เราถามไม่ใช่เจ้ามาบ่นนะ ไม่มัทนา เราไม่ถึงเรา อ้าว มันใครนั่นใครนั่นใคร มัทนาสิ แหมเดินเดินอะไรเดินอะไร อะไรล่ะ อ้า อะไรในมือ เขาเดินมาด้วยกันเขาเป็นอะไรกัน เขาเป็นพระมเหสีเจ้านะ เจ้ามาด้วยกันนี่ โอ้โห อะไรกันขนาดนี้
ดิวบอกแม่งเล่นนอกบทอีกแล้ว
ไม่กดไงก็ไม่บอกว่าเป็นอย่างเงี้ย
เสด็จพี่เพคะน้องกลับไปเพคะ
มันเกินบางอันอ่ะ ไอ้ดิวมันงง
เปลี่ยนหน้าที่จริตมือนะน้องมัทนา
ไม่ใช่เป็นอย่างนี้อยู่แล้วเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว สักพักมันก็เล่นอย่างเงี้ย
ก็เมื่อกี้คุณ
เออ
ไปเอาดอกกุหลาบมาให้ท่านแล้ว
จริงสักพักมันก็เป่าหูอย่างนี้
ใช่บ่อยใช่ไหม ไม่จริงเลยพี่มันบ่อยเนาะ
โอ้โห
คนลุกสู้เลยว่ะ
เสด็จพี่เพคะไม่จริงนะเพคะ
เชื่อไหม นี่เจ้าอยากเป็นชู้กันเหรอทหาร นำนางวัฒนาไป
ค่ะ
ช้าความพยาค่ะนาง มาใครกันเลยใช่ไหม เจ้านี่อาจออกหน้าทางกันหรือทหารมีนางต้องพูดไปมาชีวิต ไม่จริง ไม่จริงไม่จริงไม่จริง
แต่แย่
เราแค่มาฝึกเลย โอ้โห ไม่ต้องไปพักผ่อนกันเถอะ เขาเอามันทงจะไปพัก ได้ทีเอาใหญ่เลย ไม่มีเหตุผลด้วย ทางนี้
ไม่หาเลยวะ
อะไรกันอ่ะ
เก็บมือ
ไม่ต้องตกใจครับ ซ้อมนานกับมุกอื่นแล้วเนี่ย
เจ้ามาทำอะไรเนี่ย
เจ้ารู้ไหมว่าข้าเป็นใคร
เจ้าเป็นใครล่ะ
ท่านรู้ไหมล่ะว่าข้าเป็นใคร
แล้วเจ้าเป็นใคร
ข้าเป็นทหาร
ถ้าไปขนมเปียก อ้าวอีกคนแล้วทำไมเจ้าถึงไม่นั่งล่ะ
ตายแล้ว ถ้าถามนี้โอ้
เจ้าเป็นใครเนี่ย
อ้าวไม่ใช่พ่อทัพแล้วกัน
อะไรคือไม่ใช่พ่อนะ
ไม่ใช่ทัพนี่
เข้าใจไหม
เหนื่อย
อ่านไหมไม่ไม่ใช่พ่อทัพ
แม่ทัพ
แม่ทัพ
ต่อแววแล้วเนี่ย
อ้าวเจ้ามาไม่มีอะไรเลย
เหนื่อยค่ะร้อน ร้อนไหมพิมพ์ ร้อนมาก ยังร้อน
ถวายบังคมพระยา
หน้าดำไปซีก
วันนี้มีกษัตริย์มาโอนองค์ยกทัพมาประชิดเมืองอาบินาอาบินาบุระ
เดี๋ยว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 เจ้าบอกทำไม
นี่ท่านอาจจะไม่รู้นั่นคือหมวกของไมเคิลไมเคิลแจ็คสัน
จริงหรือ
จริงสิ
อันแน่นะ
อันแน่สิ
ไหนลองดูลองดู
ท่านอาจจะไม่รู้ท่านดูเอง ท่านเชื่อไหม ถ้าท่านไม่เชื่อ เชื่อหรือยัง
ไม่ต้องตกใจมันกำลังจะหาคุณ
ไอ้บอสไอ้บอสไอ้บอส
ชิบหายแล้ว
ไอ้บอสไอ้บอส
เอ้า
เร็วเร็วเร็ว ทันที เพื่อเราเพื่อเรา